ต้มน้ำดอกอัญชัน น้ำเดือดได้ที่แล้ว ใส่ลงได้เลยครับ ต้มน้ำสมุนไพรดอกอัญชัน ทำง่ายๆไม่ยุ่งยาก ต้มน้ำเดือดใส่ดอกอัญชัน ได้ที่แล้วครับ ก็ตักเอาดอกอัญชันออก ปรุงรสใส่น้ำตาล แต่ชอบหวานหรือไม่หวาน ใส่น้ำตาลสองช้อน ต้มน้ำสมุนไพรดอกอัญชัน ตะไคร้ผสมด้วยก็ได้ เรียบร้อยแล้วครับ ต้มน้ำดอกอัญชัน น้ำสมุนไพร เจอกันใหม่ครับ